ผมประทีปชาติแขก ผู้บริหารตลาด สิบแปด คอร์ด ปีนี้เป็นปีที่ สิบ ของเรานะครับ เราเริ่มตั้งแต่เดือนเมษาปี ห้าสี่ ผลกระทบอย่างรุนแรงนะพอสมควรนะฮะต้องบอกว่าบริบทของตลาด สิบแปด คอร์ดนี่ฮะมีมีหลายมีหลายโซนนะครับมีโซนรถเข็นสตรีทฟู้ดนะครับมีโซนตลาดนัดมีโซนบริการประชาชนผลกระทบบางโซนอย่างเช่นโซนนั่งรับทานจะโดนล็อกดาวน์บ่อยพอล็อกดาวน์ปลดล็อกแล้วก็ล็อกดาวน์แล้วก็ปลดล็อกเราจะมีการเยียวยาให้ตลอดเพราะว่าการเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยบางทีก็ต้องหาเช้ากินค่ำนะครับถ้าเราไม่เยียวยาเขาแล้วเนี่ยผลกระทบเขาเนี่ยก็จะมากขึ้นอีก ถือว่าเราก็ผ่านมา หลายรอบพอสมควรนะครับกับวิกฤตโควิดอย่างนี้นะครับ ซึ่งรอบแรกรอบสองเราก็ยังโอเคพอรอบสามรอบสี่แทนที่จะเบาบางลง มันกลับเพิ่มทวีคูณขึ้นทำให้ตอนนี้ตลาดเนี่ยมาตรการเนี่ยเราต้องคิดไม่ได้คิดแค่วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับเราคิด ไปล่วงหน้าคำตอบที่ได้ก็คือแมส นะฮะแมสคือสิ่งสำคัญที่สุด เราจะเน้นเรื่องการ วัดอุณหภูมิเราจะเน้นเรื่องการเข้าออกทางเดียวเรามีการประชุมพ่อค้าแม่ค้า เราก็คิดว่าอ่ะมันโอเคมันมีความใกล้ชิดกันเกินไปเราจึงตั้งรายกลุ่มกันขึ้นมากลุ่มแม่ค้าแม่ค้าเนี่ยประมาณสักสองสามร้อยคนพอสามสามร้อยคนแล้วเนี่ยมันเหมือนได้ก็ได้ประชุมกันทุกวันมันเหมือนก็ได้มีการเตือนกัน จดทุกร้านว่ารับวัตถุดิบที่ไหนมานะครับในลักษณะนี้เราก็ถึงว่าเราต้องย้ำเราต้องเน้นในทุกนาทีของคุณเนี่ยก็จะมีคลิปของผมออกมาเรื่อยๆในรายกลุ่มมาเตือน อย่างคลิปล่าสุดก็เมื่อเช้านี้นะเราก็มองทุกทุกมิตินะของตลาดอย่าประมาทกับชีวิตนะฮะคือคำนี้มันใช้ได้ทุกกรณีและคุณสามารถที่จะใช้นะฮะในตลอดช่วงเวลาที่โรคระบาดเนี่ยมันยังอยู่กับเรานะแล้วมันหนักขึ้นทุกวันคุณอย่าประมาทแม้เสี้ยวนาทีเดียว เชิญได้นะครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านทุกท่านนะครับเชิญเข้ามาจับจ่ายใช้สอย นะครับในบริเวณตลาดนัดสิบแปดคอร์ดของเรานะฮะนะให้ความเชื่อมั่นกับมาตรการต่างๆที่เรามีนะครับในทุกๆวันนี้นะฮะที่เราได้เคร่งครัดนะครับแล้วก็ทำมาตลอดนะฮะแล้วขอความกรุณาให้ปฏิบัติตามกฎตลาดนัดอย่างเคร่งครัดด้วยนะฮะกรุณาอย่าเปิดแมสเปิดหน้ากากอนามัยเดินรับประทานอาหารในตลาดแค่นี้เองฮะท่านก็สามารถที่จะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในบริเวณตลาดได้แล้ว หากท่านจับจ่ายใช้สอยเสร็จนะครับกลับไปขึ้นรถของท่านท่านก็สามารถที่จะเปิดแมสได้แล้วแค่นี้เองฮะ นะครับขอบพระคุณครับ